สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ต้องเชิญเพื่อน ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ การรับ รับผ่านไลน์นะ แจกแบบบอกโค้ด บอกเวลาอย่างเงี้ย โค้ดแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ โค้ดแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาในวันที่ ยี่สิบ ในวันนี้คือคำว่ายอมรับ ง่ายๆ เป็นโค้ดที่อะไร เป็นคำ เออ เป็นคำที่เราใช้กันปกติทั่วไปอยู่แล้ว เป็นคำที่เวลาเราจะส่งแชทหาเพื่อนหรือก็คุยเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย มันก็เป็นคำที่เราใช้ปกติอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากเกินไป แต่ถ้า เออเป็นภาษาอังกฤษอ่ะจะขึ้นไว้ให้ด้านข้าง แต่ส่วนมากมันจะเป็นภาษาไทย เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษบางคนไม่ ไม่ ไม่ดูอ่ะ บางคนใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามเอาอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าเอาเปรียบเพื่อนเกินไป ก็ประมาณนี้ ก็แจกอย่างนี้ดีกว่า สบายใจทั้งสองฝ่าย อย่างนุ่นมีหน้าที่แจกนุ่นก็แค่มีหน้าที่ทำคลิป แล้วก็สร้างซองให้แค่นั้น ส่วนการรับจะทันไม่ทันก็ขึ้นอยู่กับคนดูคลิปนะคะ ขึ้นอยู่กับความไวของเรา โอเคนะ ประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่น ใครอยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นลองดู ลองเลื่อนดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ